สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งานเข้าแซน ชาวเน็ตรุมถล่ม งานเข้าแซนอีก โพสต์ถึงแตงโม แต่ชาวเน็ตแห่ถล่มเม้นแซะ จัดเป็นอีกหนึ่งคนบนเรือที่หลายคนตั้งข้อสงสัย และพยายามดูความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดสำหรับสาวแซน วิสาพัฒน์ที่อยู่บนเรือตอนสาวแตงโมนิดา ตกมาและจมน้ำเสียชีวิต ท่ามกลางความสงสัยมากมายว่า การตายของสาวแตงโมเป็นอุบัติเหตุจริงหรือ ล่าสุดหลังจบงานอาลัยสาวแตงโมที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ สาวแซนได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับสาวแตงโมในอดีต พร้อมข้อความว่า You will always be in my heart ซึ่งก็มีคนมากดไลค์พร้อมบอกสู้ๆ และก็มีชาวเน็ตจำนวนมาก ขณะเดียวกันดราม่าเพื่อมุ่งใส่สาวแซนไม่ยั้ง จนเจ้าตัวออกมาอัปเดตข้อความอีกว่า แซนรบกวนรูปนี้ขอคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะ ให้เกียรติเพื่อนแซนด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ